สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็น3ภาคหลักใหญ่ๆนะครับชะตาฟ้า ชะตาดินชะตาคนชะตาฟ้าเมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับเราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับหรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับแล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับคือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับหรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ at sign ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ @logo 888 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ วันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึ้งที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประธานของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาตรวจแปลนบ้านกันนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์อีกครั้งนะครับที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับที่ได้ส่งรูปแปลนบ้านมาให้ตรวจวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ เรามาดูเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้คือทางเข้าบริเวณหน้าบ้านนะครับ ตำแหน่งนี้หลังบ้าน บ้านหลังนี้หันออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ เราเดินมาเลยนะครับ นี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับขั้นบันได 1 2 นะครับควรที่จะมี3ขั้นนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ พอเดินขึ้นมาแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับเป็นลานเหม่งตึกนะครับ ควรที่จะโปร่งโล่งนะครับ ไม่มีสิ่งของกีดขวางนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านนะครับ ไม่ควรวางตู้ วางรองเท้าหรือวางสิ่งของกีดขวางนะครับตรงบริเวณประตูนะครับ เพื่อจะให้กระแสชี่โชคลาภนะครับไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับได้เป็นอย่างดี พอเราดูครับเปิดประตูเข้ามา สิ่งที่เราเห็นอันดับแรกนะครับ คือผนังนะครับ มีหน้าต่าง ตรงนี้ ซึ่งตรงกับตำแหน่งประธานของบ้านนะครับ อาจารย์พูดเสมอครับ ว่าตำแหน่งประธานของบ้านนะครับควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับ ทำให้บ้านหลังนี้ประธานบ้านเสียนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหา อุปสรรคต่างๆนะครับเกิดความเสียหายไม่ว่าเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับ ของสมาชิกที่อาศัยอยู่ภายในบ้านนี้นะครับก็ควรระวังนะครับ บางท่านก็บอกว่าเปิดมาแล้วเจอหน้าต่างเก็บทรัพย์ไม่อยู่ ก็ เป็นสิ่งที่ควรระวังในการออกแบบนะครับ หนึ่งนะครับจุดประธานเสียนะครับ ต่อไปเรามาเช็คดูนะครับไปห้องนอน2ก่อนนะครับ เปิดมาเฉียงกับประตู หัวเตียงนะครับควรที่จะเป็นผนังทึบนะครับ ด้านข้างเป็นหน้าต่างได้นะครับถือว่าโอเคนะครับปรับตรงนี้เป็นผนังทึบนะครับบริเวณหัวเตียงนะครับ เป็นตำแหน่งที่2นะครับ ที่ต้องปรับนะครับ ต่อไปเรามาดูห้องนอน1นะครับ เปิดเตียงมาเฉียงประตูถือว่าดีนะครับ แก้บริเวณหัวเตียงนะครับเป็นผนังทึบนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างได้นะครับ2บาน เป็นตำแหน่งที่3นะครับ ห้องนอน1มีห้องแต่งตัวนะครับเดินเข้ามา แล้วก็มีห้องน้ำเปิดเข้ามาไม่เจอชักโครก ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปเดินออกมานะครับเจอห้องน้ำภายนอกนะครับ ห้องน้ำบริเวณนี้นะครับ อยู่ตำแหน่ง เกือบจุดศูนย์กลางของบ้านนะครับ ตรงตำแหน่งประธานบ้านครับ ไม่ควรที่จะออกแบบห้องน้ำอยู่ในบริเวณนี้นะครับควรที่จะ หลีกเลี่ยงไปอยู่ตามมุมของบ้านซ้ายหรือขวานะครับห้องน้ำนะครับ พออยู่ใกล้ตำแหน่งประธานบ้านเกินไปนะครับถือว่าไม่ดีนะครับข้อห้ามของตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ที่จะทำให้ประธานบ้านเสียก็คือ เป็นประตูหน้าต่างบันไดห้องน้ำนะครับ ห้องครัวนะครับก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เป็นตำแหน่งที่ 4 นะครับ ต่อไปนะครับ ห้องครัวเปิดประตูมาปะทะกับประตูห้องน้ำถือว่าไม่ดีนะครับควรที่ขยับประตูห้องน้ำนะครับ ตำแหน่งที่ 5 นะครับ อันนี้ที่เสียหายนะครับเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ 5 พอเปิดมานะครับในห้องครัว เคาน์เตอร์ตัว L ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ติดอะไรนะครับ เดินออกมาประตูหลังบ้านก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็นี้ก็คือภาพรวมนะครับในการวิเคราะห์แปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ผูกดวงและองศาทิศทางนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับถ้าท่านใดอยากจะตรวจแปลนบ้านฟรีเบื้องต้นนะครับหรืออยากตรวจแปลนบ้านแบบมีค่าครูนะครับก็พิมพ์ @ LINE อาจารย์มาได้นะครับตรงบริเวณนี้ พิมพ์ @ LOGO 888 นะครับ83ตัวนะครับ เข้ามาบอกขอตรวจแปลนบ้านฟรีนะครับหรือจะขอตรวจแปลนบ้านแบบ มีค่าครูนะครับก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ